ต้มอึ่งครับวันนี้ครับผม วันนี้ 2 เดือน 8 65 ครับผม อึ่งครับ อึ่งดอยตุงครับ นี่นะครับ
ฝนไม่ตกเนาะ
วันนี้ฝน ช่วงนี้ฝนตกครับ นี่สมเกียรติ สายครับผม แต่ผมเองครับผม เป็นอึ่งที่อร่อยที่สุดในโลกครับผม นี่นะฮะ
ปลาไม่
นี่นะ อึ่งนะฮะ ไข่ล้วนๆ ครับผม
เดี๋ยวมึงดูนะ เดี๋ยวไปอบรมเขาก่อน
เฮ้ย เอาอะไรอีกแล้ว ปิดสิ นี่นะครับ อึ่งครับ
อะไร
อึ่งของเจ๊นะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ
เอามาจะรีบไปทำ
เดี๋ยวติดตามนะครับ ผมลง YouTube ครับ คนติดตามผมเป็นล้านนะครับ
โอ้ เหรอ
ครับผม
โอ้โห เป็นล้านเลย
ครับผม
ข้าวได้
นี่นะ อยู่บริษัทดอยตุงวังน้อยฮะ อันนี้เจ๊เขาก็เอาไปทำอะไรก่อนนะ ลวกเหรอฮะ
คั่วสิ
อ้าว คั่วทำไมล่ะฮะ เขาทั้งกินทั้งไส้เลยครับ
ไม่อะ ฉันจะเอาไอ้นี่มันออกแล้วฉันจะย่างก่อน
เอาอะไรออกครับ
จะย่างก่อน
ยางใช่ไหมฮะ มาดูนะครับ
มันมีดีอยู่นะ เอาดีออก เอาดีมันออก ค่อยต้มมันจะขม ใส่แว่นก่อน มันมองไม่เห็น
คนทำครับ ใส่แว่นครับ น่าจะให้มันไข่ให้หมดก่อนนะครับ โอ้โห มีแพร่พันธุ์ยังไงครับผม นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับ ของเชฟกระทะเหล็กครับ
ไข่แบบนั่นเลย
อันนี้ของคุณวิรัตครับผม ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ครับผม พิมพ์เข้าไปนะครับ อึ่งที่อร่อยที่สุดครับ พิมพ์เข้าไปแค่นี้นะครับ ใน YouTube นะครับ มันก็ขึ้นแล้วครับ อึ่งที่อร่อยที่สุดนะครับ
ฝั่งนู้นมีหรือเปล่า ฝั่งนั้นมันขาดเอาไหม
อึ่งที่อร่อยที่สุดนะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับผม
สำหรับแล้วไหมเนี่ย
ติดตามผมด้วยนะครับ
โอ้ ยอดมันไม่มียอดอะ ดูเลย
นี่ไง นะ ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ